เอาดู จับได้ปีขนม รอยมากผู้พองมากนี่เดี๋ยวเอาสีมากก่อนปะนี่สีเหลือง นี่สีแดงก็ได้ ขันเข้าไปคืนหน่อยนะ ขันเข้าไปคืนก่อน อีกตึงเลยให้มันถึงเลย ถึงแล้วบ่ส่องไฟด้วย เอาอะไรแหลมๆมาหน่อย ไม่เอาให้ควงแบนน่ะนู่นควงแบนสีเขียว โอ้อะไรสีหมด เดินเอาสีเหลืองมา ไปใช้มา สีเหลืองอยู่ไม่ไหนวาน ต้องมาร์กไว้ก่อนนะครับกันมันเลื่อน เวลาเราใส่คืนจะได้ง่ายบางคนขันแน่นเกินไปเขาขันมาแน่นเกิน มาร์กไว้นิดหนึ่ง เราขันกลับจะง่ายครับ ตรงนี้ก็ได้แค่นี้ได้ละสัญลักษณ์ เราขันกลับขึ้น ไกลได้แล้ว มาร์กไว้นิดหนึ่งครับเวลาขันกลับคืนจะง่ายเห็นไหม จะได้จำได้ไม่งั้นถ้ามือใหม่ก็ต้องทำเงี้ย ถ้ามือเก่าแล้วไม่ต้องครับ มือใหม่ก็ต้องทำดีๆหน่อย คลายไป เดี๋ยวเอาอันนี้ชิ้นนี้ได้ไหม อย่าให้โดนท่ออากาศ คลายออกเลย ให้น้ำมันมันรั่วลงไปข้างล่างช่างมัน คลายไป
ไอ้พ่อของ
ขันมาแน่นเกินไปถอดกรองขันแค่ตึงมือพอแล้ว ดูดิ พอดึงออกมาแบบ เอาไอ้ท่อยางไว้บนนี้ ไว้บนกรองอากาศพอไว้บนข้างบนเลย พอเจนร้อนนะ โอ้ ดำมืดเลยอะไร แกะมาก่อนไหม
โอ้
เอาแกะมา วางเนี่ย เดี๋ยว หมุนหน่อย เอาอันนี้ออกไป เอากรองดึงออกเลย เนี่ยถุงมือข้างหลังไก่นะนี่ ดึงแรงๆงั้นไม่ออกหรอก เอาไอ้กรองตัวใหม่มาดูตัวอย่างก่อนนะนู่นข้างหลัง แกะตัวนี้ออกมาดูดิ ดึงถอดพลาสติกออกมา มีอะไรมีโอริงตัวหนึ่งวะ เอามาข้างล่างเนี่ยกล้องมันไม่เห็น ไหนตัวหนังสือมีไหมกลับข้างดูนะ กลับดูข้างล่างเท่ากันไหม เท่ากันวางลงมาพอเอานี่ดึงนี่มา ดึงแรงๆเลยดึงขึ้นเลยแรง เอาครุมาเท นี่เอายกครุมานี่อันนี้วางก่อนไปยกครุมา วางเนี่ย นั่นแหละไปยกครุมา ยก วางนะ เทน้ำมันใส่ครุ ออก ไหนมาดู เอาไอ้นั้นมางัดโอริงออกเอาสปริงมา นี่ฟิงเกียร์เนี่ย งัดยางโอริงออกเลย อัดวะ ความมันนี่ลง เอาสายลมมาเป่าหน่อยลากสายลมมาก่อน เกลียวมันน่ะต้องมันไม่เคยมีใครทำความสะอาดเกลียวครับมันเข้ายาก ลิงต้องสะอาดตรงนี้นะ ค่อยสะอาดกัน ต้องล้างให้สะอาดข้างในไม่ได้หรอกข้างในไม่ยาก เป่าให้มันสะอาดครับ กรองตัวใหม่ เอาไปเป่านู่นไป เป่าตรงพื้นตรงนั้นตรงนั้นแหละล่างต่ำๆ เปลี่ยนโอริงใหม่ทุกครั้งครับ โอริงเก่าโอริงใหม่ มันจะบวมครับ น้ำมัน พอแล้วไง โอ้NissanFrontier 9616วัดเลยครับ มาพอแล้ว มาพอแล้วไง ใส่โอริงก่อน
เช่น
สีดำ ดันเข้าไป ซ้ายขวาซ้ายขวา ไหนเข้ายัง หมุนช้าเดี๋ยวหมุนดูดิเข้าร่องไว้นะ
บัว
ไหนเอาตั้งง่ายก่อนง่ายก่อน เอาข้างไง แน่แบบแค่เดี๋ยวชิดโอริงมันไม่ล้ม หมุนไป เอามือหมุนโอริงให้ขยับหน่อย ใส่กรองไว้พอละได้ละ เอามือดันกรองเข้าไปเลย ใส่เข้าในร่องมันน่ะมีร่องมีรูอยู่ ในนี้มีข้างในมี ธรรมดาตัวนั้นถอดได้นะ ไหนดูก่อนนะ เอามือกดลงไปเลยให้ลงไปร่องมัน
เป๊ะพอดีเลย
กดไปเลยเข้าแล้วบอก
อันนี้แหละ
เอาใส่มาไม่เข้าอ๋อตอนแรก เอาไปใช้สองนะ เนี่ยตรงนี้นี่ออกได้นี่รูเนี่ย จับอันนี้ไว้จับข้างนอกไว้ เนี่ยมียางไม่มีเนี่ยนี่มียางนี่ไม่มียางมันไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยว ยางอยู่ข้างล่างเหรอ แต่เหมือนกันเหรอเท่ากัน ตัวหนังสืออยู่ข้างนอก เข้าแล้ว ใส่ไป เอาไอ้นี่วางบนนี้นะท่ออากาศอ่ะ ปะปล่อยเลยแค่นั้นแหละพอ ยกซ้ายยกขวา ดันไปหน่อยหมุนไป ดันไปอีกนิดนึงหมุนนั่นแหละ ฉีดก่อนไม่งั้นไปเอาไอ้นั้นมาทาหน่อยครีม นั่นละหมุนไป เอาก็แก๊กมาคันเลย เอาก็แก๊ก เป็นกรองเครื่องNissanFrontierเอามือขวากดลงไปทางนู้นนะ นั่นแหละช้าๆไม่ต้องใจร้อนหรอกมี mark อยู่เมื่อกี้ เห็น ก็ยังไม่ถึงอีกรอบนึง ยังไม่ถึง mark เก่า หลังต้อง mark ไว้จะได้รู้ว่าแน่นหรือไม่แน่น อีกนิดนึง งวดนี้ถึงแล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึง พอถึงแล้วครับพอละแค่นั้นแน่นแล้วออกไปไม่ต้องแน่นมากหรอก มากแล้วเอามือกดอีกนิดนึงกดเฉยๆนะไม่อยากกระแทก กดสองมือเลยกดลงไปมันตึงๆอ่ะ พอละ แน่นละ อย่างนี้ก็อยู่แล้วครับเป็นกรอง มันเครื่องNissanFrontierรุ่นนี้ครับ ถ่ายมันเครื่องไว้ จบแล้วสูตรแล้ว